สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านสวยๆมารีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่ในโซนอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว เนื้อที่ 153 ตารางวาค่ะ ก็เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้ก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยก็จอดรถได้สะดวกสบายเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาเนี่ยฝั่งขวามือที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นสนามหญ้าเล็กๆนะคะ แล้วก็รอบบ้านทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีพื้นที่จัดสวนได้กว้างมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยค่ะ หน้าบ้านตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถ สร้างสระว่ายน้ำส่วนตัวได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่เหลือเยอะมากค่ะ เนื้อที่100 กว่าตารางวาเลยค่ะ ตรงนี้ เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ บ้านเดี่ยว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จากจุดนี้เนี่ยเดินทางไป ในตัวเมืองหัวหินนะคะ ใช้ระยะเวลาก็ไม่นานนะคะ ประมาณ 10 นาทีเองค่ะ เส้นทางการเดินทางก็อยู่ราวๆประมาณ 6-7 กิโลเมตรนะคะ เข้าไปในตัวเมืองหัวหินนะคะ ซึ่งจะอยู่ โซนออกมานอกเมืองนะคะ ใกล้กับ มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ โซนนี้ก็จะอยู่โซน นอกเมืองออกมานะคะ ก็จะใกล้ๆกับ ห้างแมคโครนะคะ โซนนี้ค่ะ สนามบินบ่อฝ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านโครงการนะคะ ซึ่งจะมีค่าส่วนกลาง แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนกลางด้วยนะคะ หน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงหน้าบ้านที่มานั่งเล่นได้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เราจะเห็นบรรยากาศรอบๆบ้าน หน้าบ้านเนี่ยถนนหน้าบ้านกว้างนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็จะเป็น บ้านในโครงการค่ะ เราเดินเข้ามาดูในบ้านกันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโถงหน้าบ้านนะคะ มีพัดลมเพดาน ซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1 มีห้องน้ำโซนโถงและโซนครัวนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะไม่ได้อยู่ในห้องนอนนะคะ ภายในห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็มีโซฟาแล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะคะ จะไม่มีเตียงนอน มีแอร์นะคะ ห้องนอนทุกห้องทั้ง3ห้องจะมีแอร์ในห้องนอนนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ด้านนอกระหว่างโถงกับครัวค่ะ ถัดจากห้องน้ำไปนะคะ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอน2ห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ห้องนอน2ห้องเนี่ยจะแชร์ห้องน้ำถึงกันได้นะคะในห้องนอนห้องนี้ก็จะมีเตียงนอนแล้วก็มีแอร์นะคะ แต่เฟอร์นิเจอร์อื่นๆก็จะไม่มีนะคะ จะมีเฟอร์นิเจอร์หลักๆก็คือจะเป็น เตียงนอนอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้ในห้องน้ำค่ะ โซนนี้ก็ สถานที่ก็จะใกล้ๆกับหลายๆอย่างนะคะ ก็จะเป็นห้างแมคโครนะคะ จะเป็นสนามบินบ่อฝ้ายค่ะ แล้วก็ โซนนี้เดินทางไปอีกนิดหนึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะหน้าวังไกลกังวลนะคะ แต่เส้นทางตรงนี้จะออกมาทางเส้นสแตมฟอร์ดได้ค่ะ โซนนอกเมืองนิดหนึ่งนะคะ ก็จะใกล้ๆกับโรงเรียนนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ก็จะกว้างทีเดียวค่ะ แล้วก็เดินออกมาหลังบ้านตรงโซนครัวก็จะมีพื้นที่ใช้สอยหลังบ้านด้วย อันนี้จะเป็นโซนครัวนะคะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าวค่ะ บ้านหลังนี้ก็ทาสีโทนออกสีเทานะคะ ก็อายุบ้านหลายปีนะคะ อยู่ราวๆ 6-7 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านก็ ดูแลรีโนเวทใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่งทำสีใหม่สวยงามนะคะ บ้านจะดูไม่โทรมนะคะ เราเดินออกมาด้านหลังบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่กว้างเลยนะคะ แล้วก็ จะมี แท้งน้ำสำรองน้ำนะคะ โซนนี้ก็จะใช้น้ำประปาภูมิภาคนะคะ น้ำก็สะอาดนะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะ ด้านหลังบ้านเราก็จะทำพื้นที่ใช้สอยไว้เยอะทีเดียวค่ะ แล้วก็จะ เดินรอบๆบ้านได้นะคะ ก็จะเห็นสวนสนามหญ้าข้างบ้านตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีค่าส่วนกลางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะคะใน โซนต่างๆนะคะ จะเป็นโถง เป็นโซนห้องนอน เป็นโซนห้องน้ำ เป็นสวนหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงหน้าบ้านนะคะ จะเป็นโซนรับแขกค่ะ เพดานก็จะมีพัดลมเพดานนะคะ นี่ก็เป็นโซนครัวค่ะ โซนครัวก็จะมีห้องน้ำ1ห้อง แล้วก็ห้องนอนนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องน้ำเนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องน้ำด้านนอก 1 ห้องนะคะ หน้าที่ 153 ตารางวาค่ะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามแล้วก็เยี่ยมชมบ้านได้นะคะ บ้านหลังนี้จะมี ค่าส่วนกลาง แล้วก็มีสระส่วนกลางนะคะ นี่โซนหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็มีระเบียงที่จอดรถหน้าบ้านนะคะ ก็สะดวกสบาย สำหรับเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะคะ มาถึงอำเภอหัวหินก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกสบาย จากจุดนี้เนี่ยเดินทางไป ทะเลนะคะ ก็อยู่ประมาณ 3 กิโลเมตรได้นะคะ อาจจะกว่าๆนิดๆนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีฟิตเนสด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะ มาใช้บริการได้นะคะ เป็นพื้นที่ของส่วนกลางนะคะ ห้องฟิตเนสก็จะอยู่ใกล้สระน้ำส่วนกลางนะคะ ก็ใช้บริการได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโซนสระว่ายน้ำส่วนกลางค่ะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยมีมุม นั่งพักผ่อนนะคะ อันนี้เป็นสนามหญ้าค่ะ สนใจสามารถที่จะดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ กดลูกศรมุมขวามือค่ะ ต้องการเยี่ยมชมบ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ